สวัสดีครับวันนี้เราจะมาต้มปลากันนะครับ ได้ปลามาจากบ้าน ที่ อ่างน้ำนะครับ ตกปลามาครับ นี่ครับ
สำหรับเครื่องปรุงวันนี้นะครับต้มปลาก็จะมี นะครับ ก็เป็นสมุนไพรของบ้านเขานะครับเนาะ ก็มีจะไคร้นะครับ ขมิ้น มีข่านะครับกระเทียมหอมขาวนะครับ มีพริกนะครับ ก็มีใบกะเพรานะครับเนาะ มีมะนาวนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ ก็คือหอมป้อมเปื้อบ้านเขานะครับ แล้วก็ มะเขือเทศนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือส้มป่อยครับ
ใส่ลงไปครับเพื่อดับกลิ่นคาว ไม่ล่าง
จากตอนจะต้มนะครับเราก็เตรียมเครื่องอยู่แล้วครับต้มแล้วก็ปล่อยทิ้งให้น้ำมันเดือดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาถึง วิธีนะครับก็คือน้ำเดือดแล้ว ก็เอาปลาใส่นะครับ
ใส่ที่นั่นเลย ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมรับประทาน เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ